เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเอง เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อน แถวงามวงวาน เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแต่งเติม ไม่มีเติมสีใด ๆ ปกติแล้ว ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ ไม่กลัวผี ไม่เชื่อของเหนือธรรมชาติ ผมเชื่อแต่หลักวิทยาศาสตร์ แต่ครั้งนี้มันเกินจะหาเหตุผลได้จริง ๆ ผมอยู่สงขลาต้องเดินทางขึ้นกรุงเทพบ่อย เพื่อคุยงาน มีแฟนอยู่ที่กรุงเทพ ซึ่งปกติจะเป็นคนหาที่พักให้ ไม่เคยมีปัญหา แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้ง ผมลงเครื่องที่กรุงเทพตอนบ่ายสามสี่สิบ วันนั้นฝนตก ฟ้าหม่นจนมืดเร็วกว่าปกติ อากาศเย็นและชื้น แฟนมารับที่สนามบิน ระหว่างทางรถติดหนัก เพราะฝนตก เสียงปัดน้ำฝนกับเสียงฝนกระทบหลังคารถดังเป็นจังหวะเนิบๆจนชวนให้หลับตา เราขับรถกันเกือบชั่วโมงกว่า กว่าจะถึงโรงแรมตอนเกือบหกโมงเย็น หน้าโรงแรมเป็นตึกเก่าหลายชั้น สีขาวหม่นคล้ำ เหมือนถูกฝนกัดมาหลายปี มีต้นไม้ขึ้นรอบๆ ให้บรรยากาศเงียบ เหมือนซ่อนอะไรไว้ข้างใน พอเข้าไปในล็อบบี้ ผมเดินไปที่เคาน์เตอร์ มาจองห้องพักหนึ่งห้องครับ พนักงานชายหนุ่มเงยหน้ามามองผม ก่อนจะตอบเสียงเรียบๆ ห้องเต็มแล้วครับพี่ ผมพยักหน้า อ๋อครับ แล้วหันหลังจะพูดกับแฟนให้ไปดูโรงแรมอื่น แต่ยังไม่ทันพูด ผู้จัดการโรงแรมก็เรียกพนักงานคนนั้นไปคุยเบาๆ เหมือนกระซิบอะไรกันสักอย่าง แล้วพนักงานก็เดินกลับมาพูดว่า พี่ พี่ยังมีห้องว่างอยู่ครับ พี่ยังรับไหม ตอนนั้นผมก็แค่คิดว่าโชคดี เลยตอบรับทันที พนักงานยื่นกุญแจมาให้ ห้องหมายเลข สามศูนย์แปด ในใจคิด ชั้นสามสินะ แต่พนักงานพูดขึ้นทันที อยู่ชั้นสองนะครับพี่ ผมหยุดคิดนิดหนึ่ง กุญแจขึ้นต้นด้วยสาม แต่ห้องอยู่ชั้นสอง รู้สึกขนลุกวาบแบบไม่มีเหตุผล บันไดทางขึ้นเป็นแบบหักศอกตัว แอล ตอนเดินขึ้นไปผมมองหาเลขห้อง แต่แล้วสายตาก็หยุดอยู่ที่ ห้องหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ตรงหัวบันไดพอดี มันคือห้องทางสามแพร่งที่ทุกคนมักเลี่ยง ผมจำได้เลยว่า รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่เห็นครั้งแรก แถมประตูห้องนั้นยังลอยจากพื้นประมาณหนึ่งนิ้ว แสงจากทางเดินลอดเข้าไปใต้จนมองเห็นเงาข้างในได้รางๆ ตอนแรกผมคิดว่า ห้องเก็บของ แต่พอเพ่งดูเลขประตู มันคือห้องหมายเลข สามศูนย์แปด ของผมเอง หัวใจผมเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ข้างๆคือห้อง สามศูนย์เจ็ด ประตูแง้มไว้เล็กน้อย ไม่มีแสง ไม่มีเสียง แฟนเดินตามขึ้นมาพูดเสียงสั่นๆ เอ๊ะ เราไม่เอาห้องนี้ได้ไหม เรากลัว ผมหันไปตอบแบบกลบเกลื่อน ทั้งที่ในใจเย็นวูบ ไม่มีอะไรหรอก คิดมากไปเอง กลิ่นอับ เสียงน้ำ และไฟที่ดับเอง พอเปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับชื้นตีหน้าแรงมากเหมือนห้องที่ปิดไว้เป็นเดือน ผมยังไม่ทันวางกระเป๋า ก็ได้ยินเสียงชักโครกกดเองจากห้องข้างๆ เสียง ครึก ครึก ดังชัดจนผมต้องหยุดฟัง ผมพยายามคิดในเชิงเหตุผล อาจเป็นระบบน้ำรั่ว พอเปิดไฟ ไฟก็กระพริบ ติดบ้าง ดับบ้าง แล้วดับสนิท ผมกำลังจะลงไปแจ้งพนักงาน แต่ไฟก็ติดขึ้นมาเองอีกครั้ง ผมกับแฟนมองหน้ากันนิ่งเงียบ ไม่มีใครพูดอะไร ผมเดินสำรวจห้องต่อ ห้องนี้ไม่มีทางเลี้ยว เดินตรงจากประตูไปสุดคือระเบียง ด้านหลังมีกำแพงกั้น อีกฝั่งมีบ้านร้างไม้สองชั้นที่ดูเหมือนไม่มีคนอยู่มานาน หลายปี ตอนนั้นแค่ยืนอยู่ก็รู้สึกเหมือนถูกใครจ้องจากระเบียงบ้านร้างนั้น เงาที่ล็อบบี้ และห้องข้างๆที่ไม่เคยเปิดไฟ หนึ่งทุ่ม ผมกับแฟนลงไปกินข้าว เปิดประตูออกมาเห็นห้อง สามศูนย์เจ็ด ยังแง้มไว้มืดสนิทเหมือนเดิม พนักงานชายที่ล็อบบี้มองหน้าผมด้วยแววตาประหลาด เหมือนอยากพูดอะไร แต่ก็ไม่พูด ตอนกลับขึ้นมา สองทุ่ม เขายังมองด้วยรอยยิ้มแบบกลืนไม่เข้าไม่ออก ผมเริ่มรู้สึกว่า ทุกคนในโรงแรมเหมือนรู้บางอย่าง สามทุ่ม แฟนกลับบ้าน เหลือผมอยู่คนเดียว ตอนนั้นเงียบมากจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง ผมอาบน้ำ ระหว่างนั้นมีเสียงลากของหนักดังจากห้อง สามศูนย์เจ็ด ครืก ครืก ดังช้าๆ ยาวๆ ผมพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง เขากลับมาแล้วมั้ง ดูสารคดีเหมือนเดิม ปิดเสียง เหลือแต่ภาพ คุยโทรศัพท์กับแฟนจนง่วง แล้วเผลอหลับไปพร้อมเสียงฝน เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นตอนเจ็ดโมง เปิดประตูออกไปห้อง สามศูนย์เจ็ด ยังแง้มไว้ มืดเหมือนเดิม ตอนนั่งรถกับแฟน เธอพูดขึ้นเสียงขุ่น เมื่อคืนเธอทำอะไรของเธอนักหนา ผมงง ไม่ได้ทำอะไรนะ เธอตอบกลับทันที ไม่ได้ทำบ้าไรลากของอยู่นั่นแหละ ตีหนึ่งตีสองไม่หลับไม่นอน รำคาญจนวางสายเลยนะ ผมเงียบไปเลย เพราะผมจำได้ชัดว่า ผมไม่ได้ขยับอะไรเลยทั้งคืน ช่วงเย็นผมกลับมาที่โรงแรมอีกครั้ง พอเดินขึ้นบันไดก็เห็นห้อง สามศูนย์เจ็ด ยังเหมือนเดิม แง้ม มืด ผมมั่นใจว่าไม่มีคนอยู่แน่ๆ ผมยืนดูอยู่พักหนึ่งก่อนจะเห็นบางอย่างสะท้อนจากลูกบิด มันเป็นสายสยินสีขุ่นคล้องไว้รอบลูกบิดแน่นมาก ทับกันเป็นสิบสิบเส้น หัวใจผมเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหู มือเริ่มเย็น เหงื่อออกทั้งตัว ผมอยากรู้ว่าข้างในมีอะไร เลยเอามือผลักประตูเบาๆ มันแน่นเหมือนถูกปิดตาย ผมออกแรงอีกที เสียงประตูดัง เอียด แสงไฟจากทางเดินส่องลอดเข้าไปในห้องแคบๆ กลางห้องมีโต๊ะเครื่องแป้ง บนกระจกมีกระดาษยันสีแดงอักขระดำแปะอยู่ตรงกลาง ผมผงะออกมาทันที ใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจ รีบปิดประตูแล้วเดินเข้าห้องตัวเองทันที เวลาผ่านไปเร็วมากผมดูสารคดีเหมือนเดิม แต่ปิดเสียงไว้ที่ศูนย์ คุยกับแฟนจนเผลอหลับ ตอนตีหนึ่ง ผมสะดุ้งตื่น ไม่รู้เพราะอะไร แต่สิ่งแรกที่เห็นคือ ทีวีเปิดเอง หน้าจอเป็นช่องไม่มีสัญญาณ พร้อมเสียง ซี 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 ดังสนั่น เสียงค่อยๆดังขึ้นเองจากศูนย์จนถึงหนึ่งร้อย ผมตกใจสุดขีดควานหารีโมทบนเตียงแต่ไม่เจอ ทีวีกลับเปลี่ยนช่องเองไปเป็นรายการผี มีเสียงหัวเราะผู้ชายดังฮ่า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 แล้วภาพก็กลับมาเป็นช่องไม่มีสัญญาณอีกครั้ง ผมพยายามกดปุ่ม power ปิด ไม่ติด กดมิวไม่ติด กดลดเสียงไม่ติด เสียง ซี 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 ยังคงดังไม่หยุด ผมเริ่มรู้ตัว นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ ตอนนั้นผมขนลุกซู่ทั่วตัว เหงื่อแตก มือสั่น ใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทัน ผมตัดสินใจลุกขึ้นไปดึงปลั๊กทีวีออก ทันทีที่ปลั๊กหลุด เสียงเงียบลง แสงวูบหาย ผมเงยหน้าขึ้นช้าๆไปที่กระจกตรงหน้า
ในกระจกนั้น ผมเห็นผู้หญิงหน้าดำ ผมยาว ยืนอยู่บนเตียงที่ผมนอนเมื่อกี้ ผมไม่กล้ากระพริบตา ขนลุกตั้งชัน เธอไม่ไหวติง แต่เหมือนกำลังมองผมอยู่ตรงๆ ผมไม่ร้องเพราะร้องไม่ออก ทำได้แค่หายใจเบาๆ แล้วคิดทางหนี ในหัวผมแวบขึ้นมาทันที วิ่งออกไปจากห้อง เปิดไฟสู้ แกล้งทำเป็นไม่เห็น ผมเลือกข้อสาม หันหลังกลับไปที่เตียง เดินอย่างช้าๆ เหมือนคนในฝัน นอนห่มผ้าคลุมถึงคอ มือกำผ้าแน่นจนชา ขวดน้ำเปล่าที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ดีๆ ดังแครก เหมือนมีใครขยำมัน ผมสะดุ้งสุดตัว ขนลุกขึ้นมาอีกระลอก จากนั้นเสียงผึกผึกดังจากตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆ แล้วตามด้วยเสียงหัวเราะแหลมสูงของเด็ก ฮ่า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 ผมตัวแข็ง ขยับไม่ได้เลย ในหัวมีแต่เสียงเดียว ให้เช้าทีเถอะ สุดท้าย ผมไม่รู้ว่าผมหลับไปตอนไหน บางทีอาจจะเป็นเพราะ กลัวจนหมดแรงจริงๆ
ผมตื่นขึ้นมาตอนเจ็ดโมงเช้า แสงแดดยามเช้าสาดลอดผ้าม่านเข้ามา แต่ความเย็นในห้องกลับยังอยู่ ผมลุกขึ้นนั่งบนเตียง ทั้งตัวมีอาการขนลุกไม่หยุด หัวใจเต้นแรงเหมือนเมื่อคืน มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อห้านาทีที่แล้ว ขวัญยังไม่กลับมาเต็มร้อย ผมพยายามหายใจลึกๆ เพื่อให้ตัวเองตั้งสติ เมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่ ผมเดินไปอาบน้ำหวังให้สายน้ำช่วยล้างความกลัวออกจากหัว แต่ขณะที่น้ำไหลผ่านตัว ผมกลับยังรู้สึกเหมือนมีใครยืนมองอยู่ข้างหลังตลอดเวลา อาบน้ำเสร็จ ความขนลุกค่อยๆหายไปบ้าง ผมเช็ดตัว หิ้วกระเป๋า เตรียมจะออกจากห้อง แต่ก่อนจะออกไปผมหยุดคิด ไหนๆก็เช้าแล้ว ลองดูอีกทีสิว่าห้องนี้มันมีอะไรแปลก ผมวางเป้ลง แล้วเริ่มสำรวจรอบห้องอย่างระมัดระวัง เปิดทีวีขึ้นมาดูก่อน คราวนี้มันเปิดปกติ ผมลองใช้รีโมท กดปุ่ม power mute volume ทุกอย่างทำงานได้ปกติหมด ผมถึงกับอุทานในใจ อะไรวะเนี่ย เมื่อคืนมันยังพังอยู่เลย หัวใจเริ่มเต้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะกลัวผี แต่เพราะงงว่าทั้งหมดเมื่อคืนมันคืออะไรกัน ผมเริ่มสำรวจอย่างละเอียด ใต้อ่างล้างหน้าไม่มีอะไร บนเครื่องทำน้ำอุ่น ว่างเปล่า ในตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไรนอกจากฝุ่น เหลือที่เดียว บนเครื่องปรับอากาศ มันสูงเกินเอื้อม ผมเลยลากเก้าอี้มาวาง ยืนบนเก้าอี้ เอามือคลำไปบนตัวเครื่อง ผิวเหล็กเย็นชืด มีฝุ่นจับหนา แต่แล้วปลายนิ้วผมก็ไปชนกับอะไรบางอย่าง แข็งๆ เล็กๆ ผมค่อยๆ ดึงมันออกมา สิ่งที่อยู่ในมือคือ ไม้แกะสลักรูปคน ขนาดเท่าฝ่ามือ พันรอบตัวด้วยด้ายสีแดงหลายชั้นแน่นมาก ตอนที่เห็นหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กลิ่นแปลกๆลอยออกมาจางๆ เหมือนกลิ่นน้ำมันผสมเลือด ผมถือมันไว้นิ่ง รู้สึกเหมือนในห้องเย็นลงทันที ขนทั้งตัวลุกชันโดยไม่รู้ตัว ในใจตอนนั้นมีสองเสียงสู้กัน เสียงแรกบอกว่า อย่าจับมันเลย วางไว้เถอะ แต่อีกเสียงกระซิบเบาๆว่า เอากลับไปให้แม่ดูซิ เผื่อท่านรู้ว่ามันคืออะไร ผมยืนลังเลอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายความกลัวชนะ ผมวางมันไว้ที่เดิม คิดในใจ ไม่เอาแล้ว แค่นี้พอแล้ว ผมตั้งใจจะค้นใต้เตียงต่อ แต่แค่คิด หัวใจก็เต้นเรารัว ความรู้สึกเมื่อคืนผุดกลับมา เสียงซีซีซีของทีวี เสียงหัวเราะเด็ก เสียงเขย่าขวดน้ำ ผมตัดสินใจไม่แตะต้องอะไรอีก กลับบ้านดีกว่า ไม่เอาแล้วที่นี่ ผมสะพายเป้ออกจากห้องด้วยความรู้สึกโล่ง แต่ขนลุก เหมือนมีสายตานับสิบคู่มองตามอยู่ด้านหลัง ขณะเดินลงบันได ความเงียบของชั้นสองนั้นน่ากลัวกว่าตอนกลางคืน เงาของต้นไทรนอกระเบียง ทอยาวเข้ามาในทางเดิน เหมือนเงามือกำลังจะเอื้อมมาคว้าผม ผมเร่งฝีเท้า รีบลงมาชั้นล่าง ถึงล็อบบี้ ก็เห็นพนักงานคนเดิม คนที่เจอทุกคืน เขายิ้มให้ แต่รอยยิ้มนั้น มันไม่เหมือนยิ้มต้อนรับเลย เป็นยิ้มแบบฝืนๆ เหมือนคนโล่งใจที่เห็นผมยังอยู่ดี ผมยื่นกุญแจให้แล้วพูดเสียงเรียบ เช็คเอาท์ครับ พนักงานรับไปก่อนถามขึ้นมาเบาๆ เมื่อคืนพี่หลับสบายดีไหมครับ ผมยืนเงียบอยู่นาน ไม่รู้จะตอบยังไง สุดท้าย ผมยิ้มแห้งๆ แล้วตอบกลับไปเพียงสั้นๆ ก็ดีนะครับ ตอนเดินออกจากโรงแรม ผมหันกลับไปมองอาคารนั้นอีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องกระทบกระจกหน้าต่าง แต่มีอยู่หน้าต่างหนึ่งที่ไม่สะท้อนแสงเลย มันมืดสนิท เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างใน และตรงนั้นคือห้อง สามศูนย์แปด ผมยืนนิ่งไปสักพักก่อนขึ้นรถกลับสงขลา ในใจผมคิดเพียงอย่างเดียวว่า บางทีสิ่งที่เราไม่เชื่อ มันก็อาจจะมีอยู่จริง และแค่รอวันที่เราจะได้เห็นมันด้วยตาตัวเอง สิ่งที่ตาไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี เรื่องนี้ทำให้ผมเชื่อในสิ่งที่ไม่เคยเชื่อมาก่อน ผมเคยคิดว่าทุกอย่างต้องอธิบายได้ด้วยเหตุผล แต่บางเหตุการณ์ในชีวิตมันเกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ผมได้เรียนรู้ว่าในโลกนี้มีสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เขามองเราอยู่เสมอ บางสิ่งอยู่ในที่ของเขา บางคนกลับเผลอเข้าไปในที่นั้นโดยไม่รู้ตัว อย่าท้าทายสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ขอบเขตของโลกคนเป็น และโลกของเขามันบางแค่ไหน และสำคัญที่สุด ความเคารพคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เห็นสิ่งใดแปลกตา อย่าหัวเราะ อย่าลบหลู่ เพียงยกมือไหว้ เอ่ยขออนุญาตด้วยใจสุจริต แค่นั้น สิ่งที่มองไม่เห็นก็จะไม่แตะต้องเรา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือบทเรียนของความถ่อมตน ที่เตือนผมทุกครั้ง เวลาผ่านโรงแรม หรือวัดร้างเก่าๆเพราะบางที สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีใครอยู่ อาจจะมีใครบางคนที่แค่ยังไม่ไปไหน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณกล้าเดินผ่านความเงียบของยามค่ำคืน มาพร้อมกับเราแล้ว ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์หลอนๆ เคยเจอเรื่องที่หาคำอธิบายไม่ได้ หรือเคยสัมผัสบางสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ ลองมาเล่าให้เราฟังได้เลยครับ เพราะที่นี่เราเชื่อว่า ทุกเรื่องมีเจ้าของ และทุกเสียงที่คุณได้ยิน อาจไม่ใช่แค่เสียงลม อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยากฟังต่อ กดแชร์ให้เพื่อนที่กล้าพอจะเปิดฟังคนเดียวในคืนมืด และฝากคอมเมนต์เล่าเรื่องของคุณไว้ข้างล่าง เรื่องจริงของคุณอาจกลายเป็นตอนต่อไปของเรา